แทบจะเปลี่ยนจากอีเวนต์ในห้างให้กลายเป็นแฟนมีตติ้งย่อมๆได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้ามองไปตรงไหนได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วก็เห็นแฟนคลับ มาจับจองพื้นที่ค่ะ ส่งเสียงให้กำลังใจกันเต็มไปหมดค่ะทำเอาไอดอลสองหนุ่มจากรายการ เจ็ดแปดเก้า Survival Next ณัฐกิจและออโต้สิปวิทย์นะคะ ตื่นเต้นดีใจหยุดยิ้มกันไม่ได้เลยนี่เป็นการออกงานครั้งแรกของทั้งคู่เลยนะคะ หลังจากที่เพิ่งเสร็จสิ้นการแข่งขันรายการ Survival ของโปรดิวเซอร์มือทองยงทรงยศค่ะ ที่ค้นหาบอยแบนด์วงใหม่ของวงการ T-Pop ไปเมื่อช่วงต้นเดือนค่ะ จาก trainee ยี่สิบสี่ คนมาถึง สิบสอง คนสุดท้ายที่กำลังจะไปเดบิวต์นะคะ ก็มีทั้งคนที่สมหวังแล้วก็ผิดหวังละค่ะ แต่ว่าสิ่งที่พวกเขาได้กลับไปแน่ๆ จากการแข่งขันคือความสามารถและโอกาสการทำงานในวงการบันเทิงเพิ่มขึ้นอีกนะคะ อย่างหนุ่ม Next ณัฐกิจค่ะ ที่ทำตามฝันสำเร็จหลังเป็น trainee มาหลายปี ก็ได้พัฒนาเรื่องการเต้น ร้องแรป และความมั่นใจบนเวที ส่วนหนุ่มออตโต้สิบปวิทย์ค่ะ ที่แม้ยังไม่ได้เดบิวต์จากการแข่งขันครั้งนี้ แต่ก็ทำให้มีแฟนคลับและก็ชื่อเสียงมากขึ้นค่ะ
อย่างยอด follow ไอ จี ก็ขึ้นไวมากๆ คิดว่าแบบ ต่อให้วันตอนนี้อาจจะแบบไม่ได้เดบิวต์ในกลุ่ม line up debut อะแต่เชื่อว่าแบบคนแบบออโต้ต้องมีในวงการ T-pop อะค่ะเพราะไม่ได้หาง่ายๆอะหนูว่า
รู้สึกว่าเหมือนตอนนี้ T-Pop มันกำลังมาจริง ๆ มันกำลังบูมอะค่ะ แล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเนาะเพราะเหมือนกับว่าเหมือนเด็กที่เมื่อก่อนอาจจะคนอาจจะไม่ได้เปิดโอกาสให้พวกแบบ T-Pop อะไรมากขึ้น แต่พอรู้สึกว่าเหมือน พอมันมีมาเรื่อยๆ ช่วงนี้มันก็กลายเป็นว่าให้กระแสแบบเด็กมันได้ เฉิดฉายขึ้นทุกคนแบบ ทำให้คนรู้จัก T-Pop มากขึ้นนะคะฐานแฟนคลับน้องเพิ่มมากขึ้นนะคะจากคนที่ได้เห็นแบบ airtime น้องเวลาน้องออกรายการอะไรอย่างนี้ต่างๆ เวลาน้องได้โชว์ความสามารถ
사 년 구 개월 연습생
การเฟ้นหาไอดอลหน้าใหม่ในรูปแบบการแข่งขันรายการ Survival นะคะ เริ่มเป็นที่รู้จักมาจากวงการ K-pop ละค่ะ ทางเกาหลีเขาเริ่มมาก่อนค่ะ วงไอดอลที่เดบิวต์จากรายการล้วนแล้วแต่มีชื่อเสียงในวงกว้างทำให้รายการก็จะมีภาคต่อกันมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขยายไปถึงต่างประเทศอย่างจีนก็มีเหมือนกัน
พีทพี่โบพี่เจพี่โปพี่เอแล้วก็พี่ภูชัยครับ
โดยวิธีการคัดเลือกของรายการ Survival ค่ะ คือการให้เด็กที่เป็นศิลปินฝึกหัด หรือว่า trainee ทั้งที่สังกัดค่ายอยู่แล้ว หรือว่าค่ายอิสระเนี่ยก็เข้ามาแข่งขันนะคะ บางคนไม่มีสังกัดด้วย โชว์ทักษะค่ะมาร้องมาเต้นมา perform ตามโจทย์ในแต่ละสัปดาห์ แล้วก็จะมีการประเมินนะคะว่าใครจะได้ไปต่อหรือว่าตกรอบ จนกว่าจะได้ line up สมาชิกกลุ่มสุดท้ายที่จะได้เดบิวต์ค่ะ ซึ่งวงการ T-Pop บ้านเราก็เคยมีรายการ Survival มาแล้วหลายครั้งนะคะ แล้วก็ดูจะไปได้สวยด้วยคุณผู้ชม ก็จะมีผลผลิตต่างๆ อย่างเช่น วง โฟร์ อีฟ ก็ใช่ วง Proxy ก็ด้วยนะคะ แล้วก็วง Last One ค่ะ กลายเป็นหนึ่งในศิลปินยอดนิยมของยุคนี้กันไปแล้วนะคะทำให้วงการ T-Pop เนี่ยคึกคัก แล้วก็เป็นที่สนใจมากขึ้นทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะ
วัดกันเลยฉันคงไม่